แต่ที่เราเปิดประเด็นที่คุณอมรรัตน์เปิดประเด็นไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วไล่มาจนเมื่อวาน
บิ๊กตำรวจ
ในที่สุดนะฮะ
ภาคสอง
เมื่อ เมื่อคืนนี้รู้ชื่อเรียบร้อยแล้วฮะ
ใจจริงเมื่อวานก็อยากจะบอกเหมือนกันแหละว่าจังหวัดชลบุรีแต่เชื่อว่าเมื่อวานเนี่ยใบ้เฉลยไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นระดับนายตำรวจใหญ่นะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดที่มันมีประเด็นที่มันเกิดขึ้นในช่วง
ครับ
สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอบอกไปว่า เป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นคนที่คุ้นเคยกับระดับรัฐมนตรีหลายคนเดาออกนะ
อืม
อืม
ใช่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยคือในตอนกลางวันเนี่ยเป็นลักษณะของการรายงานข่าวที่เปิดเผยโดยทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเรื่องของการขยายผลจากคดีที่เกิดขึ้นที่มีการทำร้ายประชาชนที่พูลวิลล่า
ค่ะ
นะฮะเรื่อยมาจนสามารถขยายผลแล้วพบความเชื่อมโยงของนายตำรวจใหญ่ผู้นี้นะฮะที่เป็นตั้งแต่ รองผู้บังคับการ
นั่นโดนไปก่อน
ใช่
คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเดิมเนี่ยเขาสืบสาวราวเรื่องรองผู้บังคับการนะคะตำรวจโดนไปก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้ระดับผู้บังคับการโดนเองเลยเพราะว่ามีการขยายผลสืบผลแล้วก็ดูเหมือนจะมีความเกี่ยวพันก็เลยเป็นที่มาของมีการแจ้งข้อกล่าวหาเมื่อวาน
ใช่แล้วผู้สื่อข่าวเมื่อวานก็เลยถามว่า มันจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปเนี่ยนะฮะทางบิ๊กโจ๊กนี่ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าก็น่าจะมีคำสั่งจากทางท่านผบตรมาช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่คือเมื่อวานเนี่ยพูดว่าไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ก็หมายความว่าอาจจะตั้งแต่เมื่อวานหรือวันนี้
เมื่อคืนก็ออกมาแล้ว
ปรากฏว่าเมื่อคืนตอนค่ำมีคำสั่งออกมาใช่
ค่ำๆออกมาแล้วตอนค่ำเลยใช่ไหมคะ มีคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะที่ ห้าสี่สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการ รายละเอียดไส้ในก็ระบุชัดเลยว่า
ครับ
ด้วยตำรวจภูธรภาคสองได้รายงานเหตุการณ์พลตำรวจตรีกิตธเนศธนนันทวีสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีมีเหตุเป็นที่สงสัยว่ามีความประพฤติบกพร่องต่อหน้าที่และกระทำความผิดทางวินัยหรืออาญานะคะและในที่สุดนะคะก็เลยส่งผลให้ มีการดำเนินการให้พลตำรวจตรีกิตธเนศนะคะปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาคารหนึ่งชั้นยี่สิบสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมก็พูดตรงๆก็คือให้ย้ายออกจากพื้นที่เดิมแล้วมาอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ก็
เด้งออกมา
ลงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดย ทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นี่เป็น
ผบ.ตร.สั่งการเอง
หนังสือเมื่อคืนนี้ที่ออกมาสดๆร้อนๆนะฮะก็จะเป็นถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปในการดำเนินการเนี่ยนะฮะเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็จะเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบใช่ไหมฮะ
ค่ะละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ใช่ค่ะ
อันนี้โทษค่อนข้างหนักนะ
ใช่แล้ว
ฮะส่วน
จริงๆก็ต้องบอกเลยเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กนะคะดำเนินการจัดการปฏิบัติการเองธุรกิจสีเทาเกี่ยวกับทุนจีนเนี่ยนะคะบิ๊กโจ๊กประกาศไว้ชัดเจนแล้วนะคะว่าจะจัดการขั้นเด็ดขาดนะคะอย่างน้อยอีก
ครับ
สองถึงสาม สัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนในการที่จะขยายผลแล้วก็เปิดโปงอะไรต่างๆออกมาได้มากขึ้นเขาบอกว่าถ้าคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนชาติไหนหรือเจ้าหน้าที่ถ้าอยู่เมืองไทยต้องจับ
โอ้ อืม
ถ้าหนีไปต้องตามล่า แล้วล่าสุดก็มีการประสานกับทางจีนด้วยนะคะทางจีนเองก็พร้อมที่จะทำงานเขาเรียกปฏิบัติการควบคู่กันไปเราก็ไล่ล่าของเราทางเขาก็ไล่ล่าของเขามีข้อมูลก็แลกเปลี่ยนกันไปจะร่วมไม้ร่วมมือกัน
ครับ อ่า ใช่เพราะว่าจะมีข้อมูลจากทางฝั่งของจีนเองเนี่ยที่เขามีเป็นแบล็คของเขาเลยเป็นแบล็คลิสต์ของเขาเลย
แบล็คลิสต์ใช่ไหมอืม
ว่าใครบ้างที่เป็นตัวการที่เขากำลังตามอยู่แล้วออกมาจากประเทศเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งเราก็มีข้อมูลเหล่านี้ที่ประสานกับทางจีนอะเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่
อืม
แต่อยู่ในกระบวนการการติดตามแต่ที่สำคัญนะคะหลายคนก็สงสัยทำไมปล่อยให้กระบวนการทุนจีนเนี่ยเข้ามาสยายปีกสร้างฐานขยายอำนาจในบ้านเราก็ถือว่ามาขยายฐานพอสมควรทีเดียวถ้าจำกันได้นะคะเหตุที่เกิดขึ้นที่คลับวันพัทยาหรือบนผับพัทยาจำได้ใช่ไหมที่มีการเกิดเหตุกันแล้วก็มีตำรวจมีนายทุนจีนอะไรมาเบ่งอะไรต่างๆเหล่านี้เขาบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะสองสามวันก่อนหน้าเนี่ยบิ๊กโจ๊กยังมีการขยายผลลงไปตรวจสอบอีกนะอาคารย่านถนนพัทยาซอยสาม
อ่า ฮะ
ปรากฏว่ายังไม่หยุดค่ะ กลุ่มทุนจีนธุรกิจสีเทาเนี่ยเขาดำเนินการมีการก่อสร้างบ่อนหรูขนาดใหญ่
กำลังก่อสร้างโอ้โห
ก่อสร้างใกล้เสร็จแล้ว เขาใช้คำว่าใกล้เสร็จแล้วพร้อมที่จะเปิดให้บริการเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูนะคะบิ๊กโจ๊กนี่ส่งคนลงไปดูละรู้ละเปิดวันไหนนะคะรับรองแน่นอนนะคะบิ๊กโจ๊กน่าจะได้เข้าไปทลาย
อืม
เพราะฉะนั้นทุนจีนและเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาต่างๆในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นบ่อนออนไลน์การพนันอะไรต่างๆทุกรูปแบบบิ๊กโจ๊กเขาประกาศชัดเจนว่าจะดำเนินการกวาดล้างให้หมดไป
อืมแต่ว่าตอนนี้นี่ก็รู้ตัวกันหมดแล้วสิ
ฮะ
รู้ตัวกันหมดแล้ว
ชื่อลิสมีแล้วกลุ่มไหนเครือข่ายไหนโยงใยกับตรงไหนใครเกี่ยวข้องบ้างหรือแม้ทั้งเจ้าหนี้หน้าที่คนไหนหรือมีระดับบิ๊กสีที่เป็นทหารไปถือหุ้นในส่วนตรงไหนเขามีข้อมูลหมดนะ
อ่านะ
ในพื้นที่ตรงไหนมีบิ๊กทหารสีไหนไปเกี่ยวข้องถือหุ้นด้วยเขามีข้อมูลหมด แต่อยู่ที่จะดำเนินการหรืออะไรอาจจะต้องอาศัยจังหวะเวลา
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้มงวดเรื่องของเอเปกพอสมควรด้วย
ค่ะ
นะครับ